สวัสดีครับ อู่บอลบุ๊คครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชมรีโวนะครับ ก็เป็น Step แต่งแบบแนวอเมริกันเลยครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นแบบแนวโหดนะครับ ลูกค้า request มาอยากได้แบบดุๆนะครับ ไปชมกันครับ ไป นี่ห้องเครื่อง ก็จะเป็นงานดัดทรายนะครับ ชุดอินเตอร์เป็นงานดัดทรายนะครับ ผิวเป็นผิว powder coat ผิวดำหยาบนะครับ นี่ แนวแบบดุๆเลยนะครับดุดันอเมริกาเลยฮะ ฝาเทอร์โบก็จะเป็น powder coat เหมือนกันนะครับ แบบดำหยาบเลยนะครับ ยู เอส เอ Racing นะครับ นี่ เป็น header นะครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วเป็นไง ลาย ยู เอส เอ นะฮะ แล้วก็มีพุทธคุณบอลบุ๊กนะครับ เป็นลายไฟแดงดำนะฮะ ไอ ดี นะ บี อาร์ ดี นะครับ บางมดนะครับ พร้อมกับเดินดัดทรายของ ยู เอส เอ Racing นะครับ ระบบน้ำมันมีนะครับ หัวฉีดมีนะครับ แล้วก็แก้วาล์วคันนี้ใช้บูทสี่สิบนะครับ สี่สิบห้า แล้วก็ remap จูนกล่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า Revo จะแรง Step ขั้นไหน จะสู้รถรุ่นอื่นได้ไหม จะโหดไหม ไปชมกันครับ สาวก Revo อยากได้ความมันแบบนี้เข้ามาได้นะครับ บอลบุ๊กสุพรรณบุรีครับผม สวัสดีครับ